แต่เนื้องอกมดลูกนี้นะคะ ก็จะมีขนาดตั้งแต่เล็กมากไปจนถึงใหญ่มากขนาดเท่ากับลูกแตงโม ซึ่งก็จะส่งผลต่อการตั้งครรภ์หรือทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก
One, two, three, come on! Come on, come on.
เนื้องอกมดลูกไม่ใช่มะเร็ง แต่ก็ไม่ควรมองข้าม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ เนื้องอกมดลูกนะคะ เป็นเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อของมดลูกค่ะมักจะเกิดในผู้หญิงที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้หญิงที่ยังอยู่ในภาวะเจริญพันธุ์ คำว่าเนื้องอกมดลูกนะคะ อาจจะฟังดูอันตราย แต่จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ใช่เนื้อร้าย จะมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งในอนาคตน้อยมาก แต่เนื้องอกมดลูกนี้นะคะ ก็จะมีขนาดตั้งแต่เล็กมาก ไปจนถึงใหญ่มาก ขนาดเท่ากับลูกแตงโม ซึ่งก็จะส่งผลต่อการตั้งครรภ์หรือทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก เนื้องอกมดลูกเกิดจากอะไรโรคนี้นะคะยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนได้ค่ะ แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุ สาม อย่างนี้ หนึ่งนะคะ เกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะมีบุคคลในครอบครัวหรือญาติสายตรงนะคะ ป่วยเป็นเนื้องอก ตัวคุณก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเนื้องอกได้มากขึ้น สอง ค่ะ เกิดจากฮอร์โมน การทำงานของฮอร์โมนเพศหญิงบางประเภทนะคะ เช่นฮอร์โมนเอสโตรเจน อาจจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์ เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อตอบสนองต่อการทำงานของฮอร์โมนผิดปกติ จึงมีการสร้างเซลล์ที่ผิดปกติไปด้วย สาม นะคะ อาจจะเกิดจากการใช้ยา เช่นยาคุมกำเนิด ในยาคุมกำเนิดนะคะ จะมีฮอร์โมนบางตัวที่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเพิ่ม หรือกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกในมดลูกได้ อาการของเนื้องอกนะคะ ที่สาวๆควรจะรู้ไว้ แล้วก็เอาไว้สังเกตอาการตัวเองค่ะ หนึ่งนะคะ คลำได้ก้อนบริเวณหน้าท้อง หรือบริเวณอุ้งเชิงกราน สองนะคะ มีอาการปวดประจำเดือนมากกว่าปกติ เพราะเนื้องอกไปเบียดโพรงมดลูก สามนะคะ มีอาการปวดท้องหน่วงๆทั้งที่ไม่ใช่ช่วงที่มีประจำเดือน สี่นะคะ มีเลือดออกในช่วงกลางของรอบเดือน ก็คือเลือดที่ออกนั้นนะคะ ไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่ควรจะมีประจำเดือน และมีประจำเดือนแบบมีลิ่มเลือดปนออกมาเป็นก้อนๆ หรือมีประจำเดือนนานมากกว่า สอง สัปดาห์ ห้านะคะ มีอาการปัสสาวะบ่อย เพราะว่าก้อนเนื้องอกนะคะ มีขนาดโตขึ้นไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะ ทำให้ความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลง หกนะคะ มีอาการท้องผูกถ่ายอุจจาระลำบาก เนื่องจากก้อนเนื้องอกที่โตขึ้นนะคะ ไปกดทับลำไส้ ทำให้เกิดการขับถ่ายลำบากเจ็ดนะคะ มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ และแปดนะคะ มีอาการอ่อนเพลีย เป็นลมบ่อย ชนิดของโรคเนื้องอกมดลูกนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณผิวด้านนอกของมดลูก สองนะคะ เนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อมดลูก และสามนะคะ ก้อนเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณภายในโพรงมดลูก วิธีการรักษาโรคเนื้องอกมดลูกนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองวิธี หนึ่งนะคะ ก็คือการรักษาด้วยยา เช่นนะคะ การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิด หรือการฉีดยาคุมค่ะ จะช่วยลดอาการประจำเดือนมามากผิดปกติ และสองนะคะ ก็คือรักษาด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดนะคะก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับอาการของโรค ถ้าหากว่าก้อนเนื้องอกนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก จำนวนก้อนไม่ได้มีเยอะมากนะคะ คุณหมอก็จะตัดเอาเฉพาะก้อนเนื้องอกออกไป แต่ถ้าหากว่าก้อนของเนื้องอกนั้นมีจำนวนมาก หรือว่าก้อนนะคะมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องตัดมดลูกนั้นออกไปทางมดลูกค่ะ วิธีป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเนื้องอกมดลูก วิธีการป้องกันโดยตรงนะคะ ยังไม่มีค่ะ เนื่องจากยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนที่ทำให้เกิดโรคนี้นะคะ แต่คุณผู้หญิงนะคะสามารถดูแลสุขภาพเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ได้หนึ่งนะคะ ก็คือการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีค่ะ ถ้าหากว่าพบความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ หากว่าพบโรคในระยะแรกๆนะคะ การรักษาก็ค่อนข้างจะได้ผลดีค่ะ สองนะคะ ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ เช่น หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดการสูบบุหรี่ รับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และถ้าหากว่าใครนะคะ มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกิน ก็ควรจะลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักค่ะ เพราะปริมาณไขมันในร่างกายที่สูงนะคะ จะไปกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายให้สูงขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าโรคเนื้องอกมดลูกนะคะ จะไม่ใช่โรคมะเร็ง และมีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตนั้นค่อนข้างน้อย แต่ก็เป็นหนึ่งโรคนะคะ ที่มีผลต่อการตั้งครรภ์ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ โดยเฉพาะสัญญาณหนึ่งนะคะ ที่เป็นสัญญาณของโรคเนื้องอกมดลูกนั่นก็คือประจำเดือนที่ผิดปกติ ผู้หญิงนะคะ กับประจำเดือนเป็นของคู่กัน และประจำเดือนนะคะ เป็นสัญญาณสุขภาพของผู้หญิง ถ้าหากว่ามีประจำเดือนผิดปกติ ไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ ควรหาเวลาไปพบแพทย์นะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ